โอ้ย กี่คนวะ
สองคนพอดีแล้วว่ะ
โอ้ย สวยไหมวะ
โอ้ย สวยคนไม่สวยคนว่ะ
ใคร
ไอ้นู่นน่ะ
โอ้โห
ลุงชอบคนที่หน้าเหมือนโจ๊กเดือดอะ
ผู้ชายคนนี้ชอบกินโจ๊ก
ให้เลือกแล้วนะ ให้เลือกอีกทีเลือกอีกทีได้หรือเปล่า
ไม่ใช่คนละเพลง
ให้เลือก
พี่ชอบคนที่มีดอกไม้ ทัดหูอ่ะ
ดอกไม้ทัดหูนะ โอ้ยช่วยด้วย